ก็ภูมิใจนิดหน่อยค่ะตอนแรกไม่นึกว่าจะเยอะขนาดนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ก็สวัสดีครับ ผมก็ธนินทรกานะครับ ก็ อยากจะขอขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่เลือกผมมา แล้วก็ ผมก็ยังอยากจะช่วยทำงานโรงเรียนอยู่ไม่ว่ายังไง ผมก็อยากเป็นคณะกรรมการนักเรียนครับ แล้วขอแสดงความยินดีกับ พาเมสไซด้วยนะครับ
ค่ะและพรรคที่มีคะแนนสูงสุดได้แก่พรรคเม็ดทรายเบอร์1นะคะ นายพงศธรละไมเกตขอเชิญกล่าวความรู้สึก
เย้
สวัสดีครับก่อนอื่นผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่ไว้วางใจให้ผมมาทำหน้าที่นี้นะครับ ผมมีสิ่งที่จะพูดคือว่าการเลือกตั้งได้จบไปแล้วนะครับ ต่อจากนี้จะไม่มีการแบ่งแยกว่าใครคือเม็ดทรายใครคือก้อนอิฐและใครคือเข็มทิศนะครับ แต่ทุกคนต้องร่วมกันทำงานเพื่อให้โรงเรียนก้าวไกลและเจริญนะครับ ผมขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณครับ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะ ขอเชิญประธานนักเรียนมอบดอกไม้แสดงความยินดีแก่ว่าที่ประธานนักเรียน
ใช่ไหม
ไหนถ่ายอยู่ว่าเบส
เออมัน โอเคตามก็ได้
ค่ะขอเชิญท่านผู้อำนวยการมอบดอกไม้แก่ว่าที่ประธานนักเรียนและกล่าวให้โอวาท
อิจฉาแทนจริงๆเลย
อยากเอากล้องไปซูมแล้วถ่ายจังเลย
ทำไมต้องถ่ายด้านข้างเลยวะเนี่ยไม่ถ่ายด้านหน้าวะ มันมีนะเนี่ย
ต้องมีดอกไม้อยู่